เนี่ยมันไป
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า มีไข่ต้มแหนม แล้วก็ แกงมะรุม
เออขับรถหนีก่อน
อันนี้ก็เป็นกล้วยปิ้งกับอะไรข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้ก็เป็นไอ้หอมดองพี่น้อง หอมดองก็ผักต้ม มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อจ้าอันนี้แหนม กินตวดตวดแหนมอ่ะอืมแล้วก็กินไอ้ผักดองอืมกะหล่ำปีดองอืมมะเขือหืนอืมอืมอ่ะจวดจวดอืมกรอบน้ำกรอบกรอบกรอบเลย อืมเดี๋ยวจะแก้วไปซื้อมาใหม่อยู่ แต่ว่ากินของดองมากก็ไม่ได้พี่น้อง
เอาไป
เดี๋ยวผื่นจะขึ้น ไปก่อนนะจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย